สวัสดีครับกลับมาพบอีกแล้วนะครับ วันนี้แอดมินภูมิจะมีสินค้ามานำเสนออีกแล้วนะครับ ตัวนี้จะเรียกว่าตู้ไฟล้อเลื่อนนะครับ ที่มาด้วยขนาดใหญ่นะฮะ jumbo big เลย แน่นอนอยู่ไกลแค่ไหนก็เห็นนะครับ มาดูความพิเศษของมันตัวนี้เนี่ยเป็นข้างในเนี่ยด้วยระบบไฟเนี่ยเป็น LED นะครับผมมีความสว่างชัดเจนนะครับ แล้วก็ใช้ได้ทั้ง outdoor และ indoor นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาด้วยงานพิมพ์สองหน้านะครับ มาด้วยงานพิมพ์สองหน้า แบบนี้ แบบนี้เลย นะ ด้วยตัวฐานของมันเนี่ยมีความใหญ่เป็นพิเศษเพื่อรองรับน้ำหนักนะครับ แล้วก็สามารถตั้งไว้ข้างนอกได้อย่างไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับ เพราะว่าด้วยไฟเนี่ยเป็นระบบกันน้ำอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ด้วยตัวนี้เนี่ยโครงสร้างของมันเป็นวัสดุโครงซิงค์นะครับทั้งตัว แล้วก็มาด้วยล้อเลื่อน4มุมนะครับ เพื่อให้การเข็นเข้าร้านเก็บได้ง่ายนะครับ ง่ายยิ่งขึ้น และด้วยระบบไฟเนี่ยเป็นระบบกันน้ำอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าไฟจะช็อตหรือว่าจะเสียนะครับ และทางเรามีรับประกัน 1 ปีเต็มนะครับ ด้วยระบบไฟ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจตู้ไฟล้อเลื่อน ขนาดนี้หรือจะขนาดเล็กกว่านี้ก็สามารถสั่งทางเราได้นะครับ ยินดีให้บริการทุกรูปแบบเลยนะครับ ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์ ID ข้างล่างที่เราทิ้งไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจที่จะเดินทางมาที่ร้าน ก็สามารถเดินทางมาหาเราได้เรายินดีบริการนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่เซียร์รังสิตนะครับ ชั้น G ประตูทางเข้าแรกนะครับ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดไม่สามารถที่จะเดินทางมาได้ก็สามารถติดต่อเรามาได้นะครับคอยมีแอดมินให้บริการตลอดนะครับ จันทร์ถึงเสาร์นะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินภูมิต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เลือกป้ายไฟที่ใช่ในสไตล์ที่ชอบนะครับ ลูกค้ากำหนดเองได้ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ